ขอเชิญท่านมาเที่ยวโคราชบ้านฉันร่วมสนุกสุขสันต์จะต้อนรับอย่างดีแดดเวียดแดดออกหรือว่าโชคชัยอยู่ไม่ไกลไม่ไกลลงไปเที่ยวดูทีจะติดไม่พอด้วยทางทางขอ
ไทยและของดีเมืองโคราชนั่นเองค่ะ นะคะบนรถมีหมี่โคราชนะคะสงสัยจะผัดหมี่แจกพวกเราทานค่ะท่านดร.พิษณุพงศ์ค่ะ
ครับผมและก็ในขบวนนี้นะครับจะเป็นยังมีการแสดงอีกจำนวน 20 คนครับจากโรงเรียนขามสแกแสงชื่อเพลงโคราชจากอำเภอ
ประตูสู่ที่ราบสูงเป็นเองวัฒนธรรมบางบอนพระไทยวีรกรรมบ้านทุ่งบาดนี้เด้อสิได้จูงมืออันทรงเกียรติท่านเที่ยวเมืองยาโม สิได้พาท่านไหว้วิหารสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วจะสิได้โยขึ้นมาไหว้เท้าสุรานารีลอดประตูชุมพลชมสิ่งมงคลอนุสาวรีย์ให้ได้ลอดบนนี้สิ
ครับยังมีพริกพันดีสำหรับสอนที่เป็นตัวแทนชาวพิมายมาร่ายรำ
ใช่เอาในจอ ต้องใส่อะไรตลอด
ไปก็จอไปโหลด
เพราะว่าเขาบ่เห็นทั้งหน้า
มันโกรกไป
ขยับเข้าไปอีกครับขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปเลยครับขยับเข้าไปเลย ขยับเข้าไปอีกครับ
ขยับหน่อยนะครับเป็นแนวธงนะครับ ขอเป็นแนวธงนะครับ
อำเภอพิมายค่ะท่านดรคะ
ยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนะครับพิมายวิทยาได้นำความอลังการมาให้เราได้รับชมและแสดงเอกลักษณ์ของนครราชสีมาซึ่งพิมายนั้นก็เป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินซึ่งหมายถึงอำเภอพิมายของเรานั่นเองครับขอบพระคุณอำเภอพิมายโดยท่านนายอำเภอพิมายและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพิมายอีกครั้งหนึ่งครับและนี่คือคุณนุชครับเป็นภาพจำลองปราสาทหินพิมายนะครับอยู่ข้างบนน่าจะเป็น ท้าวสุริยะวรชัยวรมันนะครับ และตอนนี้เราจะต้อนรับขบวนต่อไปครับชื่อขบวนดินด่านเกวียนจากอำเภอโชคชัยครับ
ขอเสียงปรบ
ด่านเกวียนนั้นก็มีชื่อเสียงมากที่อำเภอด่านเกวียนของเราถือว่าสร้างรายได้ให้กับจังหวัดนครราชสีมาของเราเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะต้นกำเนิดเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนในยุคนั้นมาจากชาวข่าอำเภอการต้มและอำนวยความสะดวกค่ะ
และก็ร่วมขบวนนะครับนำขบวนโดยท่านนายอำเภอพิชาญตราผักแว่น
ปัจจุบันได้มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์จากการปั้นเป็นภาชนะเพื่อใช้ในครัวเรือนมาเป็นเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ ต่างหู เข็มกลัด และกำไลข้อมือ ในลักษณะของการร้อยลูกปัดแบบต่างๆ อาทิ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ทรงกลม ทรงกระบอก ครึ่งวงกลม ธรรมจักร และสี่เหลี่ยมคางหมู และยังมีประเภทตกแต่งบ้าน จัดสวน ตลอดจนเป็นสินค้าส่งออกไปขายยังต่างประเทศ จึงทำให้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยคุณสมบัติของดินด่านเกวียน เมื่อเผาออกมาแล้ว มีลักษณะเป็นสีสำริดที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนไว้โดยเฉพาะ
ขบวนที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นขบวนการแสดงร่วมสมัยคนด่านเกวียนครับขบวนนั้นรถประดับด้วยเครื่องที่ว่าการปกครองอำเภอโชคชัยนะครับ สำหรับการฝึกซ้อมนั้นโดยนายกเทศมนตรีเทศ ตำบลด่านเกวียนนะครับ
จากฝีมืองานปั้นของผู้ประกอบการเครื่องปั้นดินเผาดัดเกวียนที่หลากหลายรูปแบบนะคะเนี่ยค่ะคือในภาพนะคะทุกท่านคงเห็นแล้วนะคะนี่คือของดีเมืองโคราชและตอนนี้ค่ะท่านดรค่ะ
ขบวนต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานำโดยคุณพ่อชุนสิริชัยคีรีโกศลและคณะสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะโอ้โหมองไปเห็นเป็นสาวสวยของเรานะคะ
สวยงามมากครับสวยงามมาก
ใช่ค่ะท่าน ดร.อัญมณีวงศ์ยาสิทธิ์นะคะท่านดร.นิพาพันธ์ศรีพงศ์ค่ะคุณแม่
แม่ แม่วรนันท์ด้วยนะครับ
ค่ะคุณแม่วรนันท์ค่ะ
แล้วก็อีกหลายคนนะครับแล้วก็ตอนนี้ขบวนก็ได้มาหยุดอยู่ที่บริเวณท่านเทวันลิปตพัลลภและก็ท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับเพื่อได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาของเราครับ
ค่ะท่านดร.สุพรสุวัฒโนดมค่ะ FC เราเยอะนะคะวันนี้ค่ะ
ครับแล้วก็ถือว่าสภาวัฒนธรรมนั้นมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยรักษาวัฒนธรรมของนครราชสีมาเผยแพร่ชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมา มากมายนะครับและนี่คุณนุชครับเป็นขบวนชาติพันธุ์ไทยโคราชครับ ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาของเรานั้นเป็นจังหวัดใหญ่ครับมีผู้คนไทยหลายชาติพันธุ์มาอาศัยอยู่รวมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีครับ
และน้ำตกไซโยกกระเซ็นไหลโกรกน้ำเย็นเป็นฟองฝอย
เป็นขบวนที่จัดได้เรียบร้อยสวยงามสมกับเป็นสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมามีขบวนรำที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับโดยผู้นำนั้นก็เป็นสมาชิกสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
ใช่ค่ะเป็นสาวงามนะคะที่สวยมากๆรำได้สวยงามมากๆพวกเราจะไม่ปรบมือเป็นกำลังใจความพร้อมนะคะในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาของคณะ
ผ่านไปแล้วนะครับด้านหน้าให้ท่านเทวันแล้วก็ท่านนายอำเภอทุกอำเภอได้รับชมด้วยในตอนนี้นะครับ และตอนนี้ก็เป็นขบวนยังอยู่ในขบวนชาติ
นะคะต้องบอกว่าวัฒนธรรมนะคะของทางโคราชบ้านเราก็จะมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งวันนี้ทางสภาวัฒนธรรมนะคะอยากจะเห็นถึงให้เห็นนะคะถึงความหลากหลายนะคะแล้วก็ได้แต่งกายนะคะมีชาติพันธุ์ไทยซิกด้วยค่ะด้านหลังค่ะท่านค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นชาติพันธุ์ไทยซิกนะครับก็หมายถึงชาวไทยอินเดียนะครับที่มา
ค่ะนะคะก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นไทยซิกนะคะเห็นบอกว่าเป็นชาติไทยซิกเนี่ยชาติพันธุ์ไทยซิกนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมเดินในขบวนนี้นะคะท่านดรค่ะ
ตอนนี้ดูความหลากหลายนะครับคุณครับความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเราซึ่งถือว่างดงามและก็ยิ่งใหญ่มากเนื่องจากจังหวัดของเรานั้นเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นมหานครที่เราถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยโคราชและนี่
สโมสรกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมาที่สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราชาวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณแม่ทุมหรือทุกคนจะรู้ว่าคุณแม่นะคะก็เป็นผู้ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะวอลเลย์บอลกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมามาอย่างยาวนานนะตั้งแต่ปี
แม่ทุมครับแม่ทุม ทุ่มเท
2529 เวลานะตรงมาสักนะคะเป็นต้นหัวใหญ่และคุณแม่ประทุมนะหรือคุณแม่ทุมของเรานั่นเองและตอนนี้ค่ะขบวนรถ
การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรายการเทศบาลนครสวรรค์ครับครั้งที่ 1 ปี 2500 โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาจากการเรียนการสอนมวยไทย
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะ ยังไม่จบ
ครับในขบวนนี้นะครับก็จะเป็นขบวนเยาวชนจากเรียน72นะครับมหกรรมพืชสวนโลกที่จะมีคนทั่วโลกมาที่ประเทศไทยและจังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับ
ค่ะและในลำดับนี้นะสำหรับผู้ที่ เข้าเฝ้ารับเสด็จรวมไปถึงท่านนายอำเภอนะคะที่จะรับผ้าสบายและผู้ที่จะทูลเกล้าเชิญนะคะเดี๋ยวเราจะต้องซักซ้อมด้านบนนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะคะเตรียมซักซ้อมได้เลยนะคะด้านบนนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่ ทูลเกล้านะคะเชิญมาซ้อมได้เลยนะคะเชิญมาซ้อมได้เลยนะคะ ด้านนี้ปิดได้เลยค่ะออยปิดได้เลยค่ะไม่ได้เข้ามานะคะไม่ให้เข้ามาค่ะออย
ผู้ที่เข้ามาบริเวณด้านใน ลานอนุสาวรีย์หรือผู้รำทุกท่านนะครับขอความกรุณาท่านไม่สามารถนำสัมภาระต่างๆเข้ามาได้นะครับเข้ามาเฉพาะตัวของท่านเท่านั้นนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ นางรำนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้ทางทีมอสได้ ติดพื้นที่ในการรำให้กับท่านก่อนนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ทูลเกล้านะคะตอนนี้สามารถมาที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ได้เลยนะคะเตรียมซ้อมนะคะเตรียมซ้อมได้เลยนะคะ ด้านหน้าลานอนุสาวรีย์ทั้งแถบเลยออกจากแถวก่อนนะคะเขาจะติดแล็กซีนค่ะเดี๋ยวเวลาลำจะล้มนะคะเวลาลำจะล้มออกจากแถวให้มุดก่อนนะถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่ได้ซ้อมนะคะกับทางทีมป้องกันด้วยนะคะทางน้องๆทีมอสจะได้ติดแล็กซีนให้กับเราค่ะออกจากแถวก่อนนะคะบอกกันต่อมีเวลาให้ซ้อมนะคะถ้าไม่ออกจากแถวนะคะ
ครับตอนนี้ทราบว่าพระองค์ท่านเสด็จออกจากกองบินหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องมีความพร้อม 100% เรางดบันทึกภาพครับแล้วเราก็อยู่
เลยนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะท่านใดที่รับส่งเสด็จนะคะถอยก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซ้อม อ๋อเราคง ตั้งเลยแล้ว ค่ะตอนนี้ ขอความร่วมมือนะคะนางรำเดี๋ยวเราคงได้รำจริงแล้วค่ะเพราะว่าเวลามันใกล้แล้วนะคะฉะนั้นนางรำทุกท่านนะคะก็คือเมื่อสักครู่เราซ้อมว่าเราจะยืนตรงไหนตอนนี้ก็สามารถเคลื่อนแถวนะคะแหวกออกเป็นสองข้างเหมือนเมื่อวานนี้ได้เลยนะคะ เชิญเลยนะคะนางรำคะแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาที่เดิมนะคะ
และในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีและคณะ